แน่นอนครับสำหรับรายการฟุตบอลยุโรปที่กำลังปิดฤดูกาลไม่มีรายการใดร้อนแรงไปกว่า รายการฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งผมบอกก่อนว่ารายการนี้จัดที่ทวีปอเมริกาประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้มีอากาศร้อนจัดสภาพอากาศแปรปรวน เล่นๆอยู่ก็มีการชะงักเกิดขึ้นกันหลายเกม มีดราม่าเกี่ยวกับลูกฟุตบอลที่ไม่ได้มาตรฐาน มีดราม่าเกี่ยวกับการเล่นของนักเตะที่มันแย่เหลือเกินไม่เหมือนกับที่เขาเล่นในสโมสรในยุโรป เรื่องเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกวันนี้กับผมคุณต๋วย มายฟุตบอล กับรายการชิงแชมป์สโมสรโลกครับ สวัสดีครับพบกับผมคุณต๋วย มายฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมจะนำเรื่องราวของการชิงแชมป์สโมสรโลก ประเด็นดราม่ามันเข้ามาเยอะแยะมากมายกับการจัดการแข่งขันรายการนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการเป็นแชมป์รายการนี้มันได้เงินมากกว่าการชนะฟุตบอลโลกเสียอีกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ก็มีปัญหาดราม่าเยอะแยะมากมายครับ การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันเป็นอย่างมากเกมเดือดจนหญ้าเนี่ยยับเยิน ซึ่งไร้มาตรฐานในการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ๆ ที่นักฟุตบอลต่างบ่นกันอึบเลยครับ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้นักฟุตบอลของแต่ละทีมออกมาพูดถึงเป็นอย่างมากเกี่ยวกับสภาพสนาม เพราะมันส่งผลกับการเล่นโดยตรงของนักฟุตบอล ซึ่งทีมเหล่านั้นเนี่ยจะออกมาพูดว่าเป็นเพราะสภาพสนามทำให้ทีมของเขาตกรอบ มันถือว่าเป็นการแก้ตัวที่ไม่ได้เรื่องเลย ซึ่งเมื่อเจาะลึกกันจริงๆเนี่ยการที่ฟอร์มของนักเตะโดยรวมเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานอาจเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่า ไม่ใช่ที่จะโทษแต่สภาพสนาม และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของลูกฟุตบอลครับ ซึ่งกระเด้งดึงดึงเป็นกระต่ายน้อยหนีนายพราน จนทำให้ความสามารถในการครองบอลหรือความสามารถในการตั้งรับหรือว่าเปิดเกมของนักเตะแต่ละสโมสรเนี่ยมัน drop ลงไป การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกของฟีฟ่าในสหรัฐในตอนนี้ ได้สิ้นสุดลงในรอบแบ่งกลุ่มแล้ว แล้วก็เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วกำลังจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นจาก เจ็ด ทีมเป็น สามสิบสอง ทีม แน่นอนครับ การจัดการแข่งขันที่มากขนาดนี้เนี่ยมักจะมีเสียงวิจารณ์ตามมาอยู่แล้ว เกี่ยวกับปัญหาสวัสดิการของผู้เล่น โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนจัด และมักจะมีผู้ชมที่ให้ความสนใจเข้ามาชมในสนามไม่มาก นักวิจารณ์เขากล่าวไว้ว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้ เป็นเพื่อการกระตุ้นการเงินของฟีฟ่าเท่านั้น ในขณะที่หน่วยงานที่กำกับดูแลการจัดการแข่งขันรายการนี้ แจ้งว่าการจัดการแข่งขันรายการนี้จำเป็นมากๆ เพราะจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกในฤดูร้อนหน้า ซึ่งจะมี สี่สิบแปด ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน และจัดขึ้นใน สิบหก เมืองทั่วแคนาดาและสหรัฐอเมริกาตามด้วยเม็กซิโก แต่การแข่งขันครั้งนี้มีความแตกต่างออกไปอย่างมากครับตั้งแต่การแพ้แบบขาดลอย เช่นการที่บาเยิร์นมิวนิกสร้างสถิติใหม่ของทัวร์นาเมนต์รายการนี้ เมื่อถล่มทีมนอกลีกอย่างโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปเบาๆครับ สิบ ประตูต่อศูนย์ แล้วยังมีการจัดรายการที่ค่อนข้างยืดเยื้อครับ การแข่งขันยาวนานออกไปอีก ทำให้แต่ละสโมสรเป็นกังวลอย่างมาก เพราะศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงและลีกแต่ละลีกกำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่ และยังมีภัยคุกคามจากสภาพอากาศตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองภาวะเสี่ยงการโดนฟ้าผ่ากลางสนาม มันทำให้การแข่งขันรายการสโมสรโลกครั้งนี้ ดูเป็นปัญหาของแต่ละสโมสรที่ต้องจัดการแก้ไขและวางแผนเมื่อจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะว่าเขาจะมีการพักแล้วก็การเตรียมทีมในการแข่งขันตอนเปิดฤดูกาลเนี่ยน้อยลงมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักเตะ เนื่องจากว่าการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันแบบเป็นทางการ และแน่นอนทุกทีมอยากที่จะเอาชนะรายการนี้ทำให้ใส่กันเต็มที่เต็มร้อยกันทุกทีม ยังจำที่ผมพูดตอนต้นรายการได้ไหมครับ ลูกฟุตบอลที่เด้งเป็นกระต่ายนั้น คือเรื่องที่มันเริ่มว่าหลุยส์เอริเก้ผู้จัดการทีม เปแอสเช ได้ออกมาวิจารณ์พื้นสนามว่าฟีฟ่าจำเป็นต้องคำนึงถึงคุณภาพของสนามในการแข่งขัน และคำนึงถึงคุณภาพในสนามที่ให้สโมสรต่างๆเข้าไปซ้อมด้วย หากต้องการให้การแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การแข่งขันระดับสูงที่สุดในโลก สิ่งที่ผมสนใจจริงๆ ก็คือสภาพสนามดูจากลูกบอลสิครับ เด้งไปเด้งมา ซึ่งเป็นการคาดเดาในการเปลี่ยนทิศทางของลูกฟุตบอลได้ยากมากๆ มันย้อนกลับไปถึง สอง อย่างคือคุณภาพสนามแล้วก็คุณภาพลูกฟุตบอล แน่นอนครับ ทุกคนอยากได้แชมป์รายการนี้ เพราะฉะนั้นความจริงจังเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นตลอด เก้าสิบ นาที ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน รายการระดับนี้สโมสรแต่ละสโมสรต้องการถ้วยนี้กันทั้งนั้น ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมจะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ แต่หากได้แชมป์รายการนี้เนี่ยจะทำให้เขามีเม็ดเงินในการพัฒนาสโมสรได้อีกเยอะแยะ แน่นอนครับ การช้อปปิ้งต่างๆ การหลีกเลี่ยงกฎการเงินมันก็น้อยลงไปด้วย เพราะรายการนี้ผู้ชนะเลิศเนี่ยจะได้รางวัลรวมมากกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งจะแบ่งให้กับ สามสิบสอง ทีมครับ โดยทีมที่ชนะจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ สโมสรต่างๆจะได้รับเงินรางวัลส่วนหนึ่งสำหรับแต่ละรอบที่เข้ารอบ หากชนะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ หากเข้ารอบ แปด ทีมหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยจะได้เงินถึง สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ หรือถ้าหากเข้ารอบรองชนะเลิศจะได้เงินถึง ยี่สิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ หรือการที่คุณเข้ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะทำให้คุณได้ สามสิบ ล้านปอนด์แน่ๆอยู่แล้ว แล้วย้อนกลับไปอีกครับถ้าคุณเป็นแชมป์เงิน เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือว่าเกือบร้อยล้านปอนด์จะเป็นของคุณในทันทีในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทีมโอ๊กแลนด์ซึ่งเป็นทีมสมันน้อยในออสเตรเลียถึงเขาจะมีสิทธิ์มาเล่นในรายการนี้หรือว่าจะเป็นทีมแชมป์ยุโรปปัดหมาดอย่าง เป เอส เช รวมถึงมหาอำนาจในวงการฟุตบอลอย่างเรอัลมาดริดแมนซิตี้แล้วทีมอื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยนามไปแน่นอนเขาให้ความสำคัญกับรายการนี้เป็นอย่างมากครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของสภาพอากาศสภาพสนามหรือว่าความสนใจของแฟนบอลที่เข้ามาในสนามจะดูต่ำกว่ามาตรฐานแต่มันไม่ใช่ข้ออ้างเลยครับที่คุณจะทำการเล่นแบบไม่เต็มที่หรือว่าจะใช้ข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อที่จะมาโจมตีการจัดการแข่งขันครั้งนี้ แน่นอนครับการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไร ไม่ว่าจะเป็นภายในสนามหรือว่าภายในทีมของคุณคุณต้องจัดการมันให้ได้เพราะว่ารายการนี้คือรายการชิงแชมป์สโมสรโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เคยจัดมาเลยทีเดียวแล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ทีมต่างๆได้ออกมาโทษเรื่องของสภาพอากาศหรือว่าสภาพสนามหรือแม้แต่ฟอร์มนักเตะที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันเกี่ยวกับสภาพสนามมันเกี่ยวกับสภาพอากาศจริงๆหรือไม่สำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพและสุดท้ายแล้วรายการนี้ใครจะเป็นแชมป์เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริตกันออกมาได้นะครับกีฬาฟุตบอลคือกีฬาลูกผู้ชายเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าทีมที่น่ากลัวและอาจจะเป็นม้ามืดในรายการนี้คงไม่ใช่ใครครับเขาคือทีมเชลซีนั่นเองเพราะว่าในฝั่งที่จับฉลากการแบ่งกลุ่มการจับเจอกันของเชลซีนั้นน่ะ มันโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆครับแมนซิตี้ตกรอบไปแล้วอินเตอร์มิลานตกรอบไปแล้วทีมที่จะมาวัดกันเนี่ยเชลซีค่อนข้างมีโอกาสเลยทีเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมมองว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถึงแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้แชมป์ยุโรปฟอร์มไม่ดีเป็นเปแอสเชที่ทำผลงานได้ดีแต่ก็ประมาทเขาไม่ได้ขอฟันธงแล้วกันเชลซีเรอัลมาดริดจะเป็นคู่ชิงในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้กลับมาพบกับผมใหม่ได้ในสัปดาห์หน้ากับรายการ My Football ฟุตบอลของฉันผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลอะไรมาฝากเพื่อนๆก็คอยติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันครับอย่าลืมนะครับการคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกนี้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมและทีมงานที่จะผลิตผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมคุณตั๋วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ